สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับผมสวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะ ครับผมมื้อนี้ มือสันวันดีครับผม มือสันวันดีครับ ออกหลายคักหลายแน่ครับผม เป็นคือออกหลายคักหลายแน่ครับพี่น้องเสร็จแล้ว เห็ดปวกครับ ครับเห็ดปวก นี่ในตะกร้านี่ จะเอาไปฝากยายทวดครับผม จะไปฝากยายทวดฝากบอสแพรวพราวผู้จัดฟินแลนด์นะครับเนาะนี่ครับในกระตาเลยครับผมนี่ตะดอกงามผมเนาะ นี่ ครับผมตะดอกตุ้มๆจะไปฝากบอสแพรวพราวแล้วก็ผู้จัดฟินแลนด์กับยายทวดนะครับเนาะ ครับพี่น้อง ออกหลายคักหลายในพี่น้องพี่น้องรอชมคลิปเต็มๆนะครับเด้อสำหรับถ่ายคลิปไปอยู่เดี๋ยวคลิปนี้จะเฮ็ดคลิป ไปเอาเห็ดปวกไปฝากคุณยายทวดชาแนลกับบอสแพรวพราวกับผู้จัดฟินแลนด์นะครับเนาะ ไปพี่น้องไปเอาไปเพิ่นนะครับเนาะอันนี้เอาไปเพิ่นก่อนเดี๋ยวสิเก็บมาอีกกะทีเอาไปเพิ่นอีกครับผมมันสิมี2ช็อตหมูแรง อีกหมู่หนึงครับพี่น้องหมู่แรงแห่งสิหลายครับพี่น้องหมู่แรง อันนี้ อันชุดแรกครับพี่น้องชุดแรกเอาไปฝากบอดก่อนนะครับเนาะไปพี่น้องไปฝากกันครับผม ครับพี่น้องมาหอดสำนักงานแล้วพี่น้องละบรรยากาศ หลังไลฟ์สดครับผมครับผม เบื้องต้นพี่น้องสร้างรถสร้างหน่อยบุกป่าเก็บเห็ดปวก ครับผม กลายเป็นอย่างเงียบนะครับพี่น้อง ครับผม นี่ เดี๋ยวเอาไปฝากยายทวดครับผมฝากบอสแพลว นี่ตัวดอกงามๆใช่ล่ะยายทวดอยู่บนนอยายทวดนอ สวัสดีครับสวัสดีคุณยายสวัสดียายทวดครับสวัสดีคุณยายนะครับ มีของมาฝากครับผม
มาฝากจ้า
เมียน
เพิ่นมากินเป็นอย่างนี้
โอ้ยงามงามงาม
งามคักงามเนี่ยแล้วคุณเมียแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นว่าจังหน่อยไปเอามาให้อีก
รอบดึกรอบดึกครับ
รอบดึกเดี๋ยวเบิ่งดอก
เพราะว่ามันเป็นสุดแรก
กินกับอัน
เห็ดอ่อนๆใหม่ๆอยู่
ดอกจุ่มอยู่ข้างล่างแม่ดอกจุ่มมัน
โอ้ยตัวมัน
มีถาดด้วยแม่เนาะเทใส่ถาดเนาะ
เดี๋ยว
ถาดเนี่ย
เฮ้ยฉลาดถ้าเกินไม่เป็นอะไร
ครับ นี่ตัวดอกมันจุ่มมีดอกบานมาหลายดอกดอกจุ่มหมดเลยผมเหลือตัวดอกจุ่มมา
อืม
จะแกงแสบจังหวานนะ
เอ้ยงามค่ะพี่น้องเอ้ยสร้างหน่อยเพิ่นได้เฮ็ดมาฝากยายตวด
พักใส่ไปเอาใส่ขึ้นใหญ่พักใส่
เอ้ยงามค่ะ
ถามนางอิดน่ะนางอิดแข็งมากจนเหลียงเออนั่น
งามครับงามเนี่ย
พุ่นดอกก็สีเหลืองนั่น
ครับอันนี้มีแต่ดอกจุ่มมีดอกบานหน่อยๆนึงดอกจุ่มหมดเลยผมเหลือแต่ดอกจุ่มมาให้ยาย นะ ตอนซ่อนครับ
ตรงนี้พี่น้องเอ้ยงาม
งาม
เอาขอบคุณหลายๆนี่เด้อพี่น้องเด้ออันสร้างน้อยเพิ่นได้เฮ็ดปวกมาฝากยายตวด
เพิ่นไปเอาถาดมา
สุดแรกได้ยายทวดสุดแรกได้ดิ
นี่เอ้ยอันซ่อนคักลูกหลานได้
ดอกแข็งๆเลย
ก็ขอบคุณขอบคุณได้กินคู่มื้อลูกหลานเอามาฝากแม่
หอม
อันร้านผู้ขานเก็บเฮ็ดก็บ่เป็นจักคนดอก
<laughs> เอาฝากยายทวดก็ฝากบอดแพ้วก็ได้ครับบอดบีก็น่าสนดอก
บ่เป็นจักคนเออ
คันพอคันห่มเห็นอยู่ดอก
เออ
เทลงหลอดยายมันแข็งอยู่ดอกเก็บไม่ใหม่เลย
มันแข็งอยู่
คันพอเห็นคันห่มสิเห็นอยู่
คร
เฮ็ดใส่หอมติ
จุ่มๆมีแต่ดอกจุ่มเด้ดอกบานบ่หลายดอกครับมันจุ่มอยู่ใต้
นี่นะพอดีกินเมื่อคืนนี่เข้ามา
อืม
แกงหวานๆนะ
เขา
โอ้ยมันก็บ่
ยายแก
เมื่อกินอยู่เมื่อ
เห็นเด้แม่
แซ่บอยู่แกงเมื่อ
คืนนี่
แกงหวานๆ
คืนไข่
นี่
อิติก็มากันนี่น้อยจังซี่ล่ะ
ยายทวดเพราะว่ามันนั่นมันขมโพดเขาเกียงมาให้เพิ่น
โอ้ยเขาแกง
คันผู้ตา
ขม
เฮาอุ่นวังหัน
บ่ดีมันก็บ่เห็นเด้นี่
บ่เห็นได้แม่บ่เห็น
ยินบ่ยายนวล
มันยงสีมันมาสีเหลียว
เมื่อคืนนี่เขา
แกงวัง
เห็น
มาให้ซ้ำนี่ล่ะ
หันเขาไปอุ่น
โอ้มันจุ่มกันบ่แม่
แม่เพิ่นมักซ้ำพี่
พอดีบ่แม่ซำนี้
จ้าจ้า
โอ้
นี่เขาเก็บมาให้
มาซ้ำนี่อันผู้เฮาบ่รู้จักหม้องไปเฮาก็บ่เห็น
นี่ ลูกหลานเขาเก็บมาให้นี่
บ่เห็น
บ่เห็นเด้
สุบรูปสิบเรียบอยู่ยายมื้อแลงแฮงสิหลายมื้อแลงอันนี้สุดแรกเด้นี่สุดแรก
อืม
เรื่องคือจะเป็นเฮ็ดเห็นแล้วบัดนี้เรื่องนี้
เอามีดมาขูดก่อนแล้วแม่ดองเอ้ย
กำลังออกขูดแล้วยายขูดขาบัดนี้
ใส่มีดน้อยนั่น
อยู่นี่ล่ะ
<laughs> ยายทวดทุกทางขูดขาเจ้า
ขามาขูดดอกขูดน้อย
บ่ขูดดอก
น้อยอีหลีซ้ำนี่ล่ะนี่ซ้ำนี่ล่ะ
เขาเกลือนล่างบ่คือแม่
เมื่อคืนนี่
เขาเก็บมาก่อนโพดหน่อยก็ได้
เอ้ยนางตีก็มานี่น้อยก็ว่าขาแม่เด้เออน้อยตุปุเฮาตะเกิดนี่ซ้ำนี่เอ้ยบ่แม่น
โอ้น้อยกว่านี้บ่แม่ โอ้เฮาก็พ้น
บางคำเอเอามาให้พี่กายนี่
งามอีหลี
งามงามงามเพราะผม
นี่ซ้ำนี่
ครับ
แต่ว่าดอกใหญ่เด้
น้อยก็หันก็มี
ผมเก็บแล้วผมก็เลี้ยงมันผีก่อน
เออซ้ำจังซี่ล่ะแฮม
จังสิกลับไปขูด อืม
อันบางคำเอเอามาให้พี่กาย
ครับ
เอามาให้แม่ขูดมุนแอะแงะจังว่ายายตรวจว่าโอ้
อันนี้ยังแข็งๆเก็บแล้วก็มาเลยเด้นี่ฟ้าวเร่งมาเลยนะยายยันบานก่อน
แม่ แม่ลืมแม่ว่าเสื่อม
ได้หลายได้หลาย
แต่มื้อแลงสิไปอีกบ่แลง
ยักขันหลายไปเอาผ้ามานี่
ล่ะ
เนี่ยกินแล้ว
มา
แกงใหญ่เติบอยู่ดอกเดี๋ยวแม่เนาะ
เอออันนั้นตีก็มาให้ก็ได้ถ้วยหนึง
ว้าย มันดอกใหญ่
เฮ็ดเพิ่นเอามาให้งามๆ
ครับ
แกงได้ถ้วยหนึง
เฮ็ดมุนเบิด
บานนางอี แซ่
เอาแม่สุก
แม่เฮ็ดน้ำเฮ็ดแม่เฮ็ดบ่เพี้ยน
แม่นผมก็ขูดบ่เป็นมันหัก
เออ เอ้ย
ผู้ละคนขูดใจเย็นงามๆผู้ละคน
โอ้ยแม่นี่มุนเบิด
ครับ ครับยายทวดขูดขาแล้วพี่น้องบัดนี้
อัน
อันเฮ็ดขาวนั่นว่าแม่มาสิล้างได้กิน
เอากระตาขึ้นให้
สิไปอีกอยู่
เออ
สิไปอีกอยู่มื้อแลง สิไปไต่เอาบัดนี้
จะมาบอกอันพวกมาลำหนิง
ให้เฝ้าเอาแล้วลูกเอ้ย
ให้ซื้อบักหอยมาให้
เอานี่
ต้มให้เขาเจ้ากิน
อันนี้เมียหรอบ่ครับนี่
มาแล้ว
โอ้
มือวันพฤหัสจังสิมา
ครับผมไปแต่เช้าเลยอยากบ่ทันเพิ่นพี่ไก่บ่ได้เลยพี่ไก่เบิดเขาเจ้าไปลักเอาเบิดก่อน
เออ มันอันนี้ตัว
บ่ทันเพิ่นนะยาย
หมอลำหนิงก็จะไปหาหมอ
แม่นๆเพิ่นบอกอยู่สิไปหาหมอ
อืม
เดี๋ยวตรวจแล้วเพิ่นขูดขาจนคล่องแล้วพี่น้อง <laughs> ในเฮ็ดปวกปีนี้
ไอ้นางติ
ยายตรวจแล้วเฮ็ดดีอยู่
แล้วเพิ่นแล้วเฮ็ดงานเห็นบ่มืออ่อนๆดีครับ
อีนางติเอามาก็
แต่ว่าแม่นี่มุนเบิด
เห็นบ่
นางติเอามาก็อ่อน
มันต้องอันนั้นใจเย็นๆเอายายขูด
โอ้ยขามันซุ่ม มันซุ่มขามันซุ่มเด้อขาดออกเลยนะ
แม่นี่บ่หาเฮ็ดน้ำเฮ็ด
นี่จุดนี้แฮงงามเลย
ขามันซุ่มน้อยๆสิมันไข่อยู่ดอก
พี่น้องเด้อ แต่เห็ดป่านี่คือหอมเด้อบ่นี่หอม
มันเน่ามันเปียกมันเน่า ใหม่ๆเน่า
เกิดซุปีป่านี่ออกหลายคักหลายแน่
อืม
ปีกายบ่ทันเพิ่น
มันก็ออกหม้องเก่ามันหั่นเขาเคยออกก็ได้โลดแหล้ว
อัน แม่เพิ่นก็ไปเฮ็ดหน้าสีแก้วนะติ
แม่นเพิ่นจัดยางอยู่พุ่นนะยายไปเก็บกับเรามื้อเช้า
เพราะว่าแม่นอยุ่นทางเขาบ่ต่ำ
แต่พุ่นก็ตัดคือกันตัดสองป่านะแม่
เอาไปจังไดตาสองปลาบัด
สมมุติเข้ารอบป่านี้ก็ไปตัดป่านั้นซี้นะ ยางเข้ารอบแต่ว่าคนบ่ได้เข้ารอบซี้นะ
อืมคนบ่ได้เข้ารอบเลยเนาะ
ไปตัด แม่นแต่ว่าให้ยางได้พักจั่งซี้นะ
อืม
บัดนี้ฝนตกเพิ่นก็เลยไปเฝ้าอยู่นาบัดนี้ คันซั้นบ่ได้กินยายบ่ทันเพิ่น
อืม
เขามาหอบเอา เอาเต็มปีกไก่เอาไปกระสอบปีกไก่
มันเกิดอยู่คันแทนบ่
มาอยู่ที่ปลายอย่างนี่ไหม
ในป่ายาง
ในสวนยางเลยกลางสวนยางเลยเลี้ยงสับลาบอยู่
เออมันว่าแต่ในยางคนอยู่สีแก้ว
อย่างเราประมาณ2,000กว่าต้นครับผมอย่างเรา
อืมไปยามพ่อใหญ่แดงบ่หำ
อ่ะ บ่ของเราต่างหาก
บ่ไปยามแล้ววอ
ไปดูอยู่เลยครับผมไปตลอด
ไปหาพ่อใหญ่แดงนะ
ท่าน แม่นไปตลอด
แล้วก็อยู่น้ำอีนั่นนะที่
ครับผม
มันได้บุญหลายๆเด้อล่ะ
สาวสาว
ปวดขาช่วยกันพี่น้องวันนี้คุณยาย
สาวม่นสาวม่น
คุณยาย แช่เกลืออยู่บ่ยายบัด
บ่
โอ
มันลำบากหลายนั่น
้
เอาโลด
ดอกบานมาอะไรดอกเป็นดอกจุ่ม เพราะว่า
นั่งสีตัวจะเก็บอยู่
มันขึ้นเขาเอามาคอยซ้ำนี่แหละนะ
อืม
เมื่อวานตีก็มา
ดอกมันจุ่มมาแม่
มันหน่อยแต่ว่ามัน
ตูมคัก
ไอ้ตีก็มามันหน่อยแต่มันขาใหญ่
แม่นแม่นเพราะว่ามันเฮาก็ขึ้นเนาะ
ขากับดอกเท่ากัน
อืม
ข่อยสิไปอีกอยู่เดี๋ยวนี้ไงสั่น
ไปผมก็สิไปจักหน่อยนี่
เออมื้อคืนข่อยไปไต่ว่าสั่นมันก็ได้
นี่ ยังบ่ยายทวด
นะ
มื้อแลงแฮ่งสิหลายมื้อแลง
หลายแล้ว
เพราะว่าเป็นหยังบ่มันขึ้นสุดแรกนะยาย
อืม
ชุดใหม่กำลังสิพ่นดินบัดนี้ชุดใหม่สิไปไต่เอานะบัดนี้แฮ่งสิหลายสุดแล้วชุดสอง
เออ มันเสือปวกอยู่หั่น
แม่นแม่น
พวกสาวตีเขาเจ้าก็เคยได้เลาะให้เขาเจ้า
แม่น เขาเจ้าไปเจ็บประจำ
คันมันออกไสมันก็เคยออกก็ออก
มันไปไต่เอา
แม่นไปไต่เอาเด้อยาย
งามค่ะของอีตีก็ได้อันนี้แต่ดอกน้อยๆขาใหญ่ๆเมื่อวานนี่ก็แกงนี่ถ้วยนึง บ้านนางอีดเอามาให้เมื่อคืนหลายเติบนู่นละ
ไปได้ถ้วยหนึง
แต่ว่ามาอุ่นเหลืองอุยหุยอยู่
ก็ไปใส่หยังคือเหลืองโอ้เห็ดปวกโอ้เห็ดผึ่ง
เห็ดผึ่งเหลืองแล้วก็
มา
โอ้ใส่ปนกันบ่ของแม่นสั่นของขม
ลำเออมัน ก็ชิวบ่
เห็ด
ผมพักใส่
มันชิวผักขมขมผัก
โอ
เขาเจ้าใส่ผักใส่
้
ใส่
หลายโพด
เฮ็ดจั่งซี้แกงแต่เห็ดปวกอย่างเดียวเลยยายเนาะ
ใส่ผักใส่
แกงเต็ด
จ้าจ้า
แกงแต่อั่นเห็ดปวกอย่างเดียว
ปวกโลด
ใส่แต่ไฟตู
เลย ซดน้ำขมอำลำโลดหวานหวานเด้อนี่
เฒ่ามากเลย
เดี๋ยวสิลองป่นเบิ่งอยู่
ยายแล้วบ่มักขม
แซ่บไปได้ทำ
ต้มแล้วป่นเนาะยายเนาะ
เอาตัดเป็น
ต้มป่น
ต้มละเออต้มละ
ทอน
ครับผม
ตัดเป็นทอน
ตำมาบ่ยายตำบ่
ตำ
บ่ตัดเป็นทอนโลด
ใส่หอม
อืม
ตัดเป็นทอนฟัก
ตำยั่วๆยั่วๆธรรมดาแม่นบ่แต่ว่าบ่ต้อง
ยั่วยั่วยั่ว
เอา
ตำแรงเนาะสิมุน
ผ่าฟักเอา
ไว้ลองมา
ผมสิลองเฮ็ดเบิ่งอยู่คิดอยากอยู่นะ
แม่น
อยากแซ่บเลย
เฮ็ด เอาน้ำปลาแดกใส่อีกที
จังซี่ล่ะอยู่ให้ไอ้แก้วเขาออก
เดี๋ยวไปมื้อแลงได้อีกสิมาฝากอีก
จ้าจ้า
เลิกของบ่จังเมื่อคืนนี้ก็ได้
ครับผมเลิกพู้นล่ะ
มื้อคืนนี่แม่หัวอยู่มื้อคืน หัวซุ่มใส่อันหมวก
<laughs> แม่นอันนั้นปลาวุ้นจิ้นเนาะ ไลฟ์สดเมื่อคืนยายคุณยายเพิ่นไปนั่งเบิ่งอยู่ข้างหน้าพี่น้อง
ผู้ใดล่ะเป็นปลาบุญจินนั่นผู้ใด
เจซี่
อยู่ไสอยู่นี่
เจซี่เพิ่นวันบ่ทันตื่นบ่เพิ่นไลฟ์เด้อเมื่อคืน
เป็นตัว
ผมนั่งหัวอยู่กับยายเมื่อคืนครับผม
เพิ่นก็อยู่เฮียนอีอยู่ตัว
ครับเพิ่นนอนอยู่บ้านสวน
มันแบบนี้ดิ
โอ้เล่นดีครับเนาะยายเมื่อคืนเนาะ
ว่าย แม่บ่เคยเบิ่งจักเทื่อเนาะเขาก็มาเบิ่งนี่แหม อยู่เขาแจกไปนำ
มันตลกอีหลีเด้อเมื่อคืนเนาะยายเนาะคืน
หัวหา
ว้าย
โอ้ยสุดยอดเลย
กวน นะ
เพดาน
หัวกวนหมอลำ
โอ้ แต่เบิ่งตัวละบ่มีหมู่เมื่อคืนนี่แม่หันก็มาเบิ่งนำแม่ใหญ่คือดอก
ผมแวบขึ้นแวบลงขึ้น ผมแวบขึ้นมาแล้วไปเบิ่งแหน่แล้วมาส่งลิงก์ให้เพิ่นแหน่อนุมัติแหน่นะยาย
อย่ามายืนโดนเด้อ4455บ่อยากเบิ่ง
ล่ะโอ้ล่ะดอกงามคักงามพี่น้องสิได้ปิดคลิปแล้วพี่น้องบัดนี้
อัน อาจารย์ใดกะ ลูกหลานได้เฮ็ดมาให้ยายตัวก็ขอขอบบุญขอบคุณลูกหลานแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้สร้างหน่อยซาเพิ่นในเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ขอบคุณผู้ที่ติดตาม ที่ติดตามบ่เว้นโฆษณาบ่ข้ามโฆษณาให้สร้างหน่อยพาเพิ่นในเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับผม
บอกเบิดมือจนหลงความ
<laughs> ไปพี่น้องนะเดี๋ยวสิไปเก็บอีกพี่น้องจะมาฝากยายทวดอีกครับผม
เดี๋ยวกับผู้นั้น
จ้าจ้า
ครับผม
ขึ้นมา
จ้าจ้า